สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นของเรื่องแรงงานกันสักนิดหนึ่งแน่นอนว่ามันเกิดจากความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่านะครับแรงนายจ้างของไทยเนี่ยก็คือนายจ้างชาวไทยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี หรือรู้สึกว่าเป็นห่วงสวัสดิภาพเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองถ้าเกิดว่าจะจ้างแรงงานกัมพูชา ผมเชื่อว่ามันไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของแรงงานอะไรเลยทราบกันดีว่านายจ้างเนี่ยจะชื่นจะชื่นชอบแรงงานพม่าแล้วก็แรงงานกะเหรี่ยงซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเท่าที่ผมจำได้ตั้งช่วงที่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาแรกๆจะเป็นแรงงานกะเหรี่ยงอ่าแรงงานกะเหรี่ยงซึ่งแรงงานกะเหรี่ยงเขาก็จะหนีมาจากตรงบริเวณชายแดนตะเข็บชายแดนอะไรต่างๆก็สาเหตุที่ว่าทหารพม่าเนี่ยอาจจะชอบแบบว่ารังควานอะไรประมาณนี้ นอกจากแรงงานกะเหรี่ยงก็มีแรงงานพม่าด้วยเพราะว่าสถานการณ์บ้านเขาก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องความขยันของแรงงานกะเหรี่ยงสักนิดนึงเพราะว่าจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยจะอยู่ใกล้กับจังหวัดตากดังนั้นจะมีแรงงานมาเรื่อยครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งแรงงานผิดกฎหมายแล้วก็แรงงานที่มาแบบถูกกฎหมายก็เยอะแยะเช่นกันแต่ด้วยที่ว่าความขยันของทางแรงงานเอาชนะนายก็เรียกว่าเอาชนะใจนายจ้างได้ประมาณนี้ครับเวลาเขาเห็นว่าเป็นแรงงานผิดกฎหมายเขาก็ไม่ไปแจ้งความอะไรแต่จริงๆแนะนำว่ามันไม่ถูกต้องควรจะไปแจ้งความหรือไปทำไปดำเนินการตามขั้นตอนให้ถูกไม่ใช่ว่าจะเอามาแบบผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าด้วยความที่ขยันและความสงสารทำให้นายจ้างก็อาจจะแบบสงสารเมตตาอะไรแบบนี้ครับหรือคนไทยทั่วไปเวลาเห็นแรงงานกะเหรี่ยงก็สงสารเช่นกันก็ไม่ได้ไปแจ้งความซึ่งก็แน่นอนถ้าในทางกลับกันเป็นแรงงานเขมรเนี่ยอาจจะมีสะดุ้งกันบ้างก็แน่นอนนะครับว่าความขยันของแรงงานกะเหรี่ยงก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่อดทนก็หนักเอาเบาสู้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเทียบกับอีกทางฝั่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีหนาวๆร้อนๆบ้างยิ่งช่วงนี้นะครับชายแดนพม่าเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีแรงงานกะเหรี่ยงและแรงงานพม่าเข้ามาเยอะครับผมคือก็เป็นเรื่องของแรงงานกะเหรี่ยงที่ผมได้สัมผัสกับตัวเองเลยต้องบอกว่าเขาขยันมากๆเขาทำงานขายน้ำแข็งให้เจ้านายเขาซึ่งเจ้านายเขาเนี่ยก็เป็นคนจีนแหละก็เปิดโรงงานขายน้ำแข็งก็คือก็เป็นน้ำแข็งก้อนนะครับก็เป็นเอามาหั่นหั่นก็คือหั่นเป็นชิ้นๆนะไม่ใช่น้ำแข็งป่นหรืออะไรดีแต่ว่าเขาขายทุกอย่างแหละทั้งน้ำแข็งป่นน้ำแข็งก้อนหรืออะไรก็ตามเขาก็ ขับสามล้อนะครับสามล้อแล้วก็ไปขายทุกเช้านะครับจนถึงก็คือตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเป็นแรงงานที่มีความขยันมากๆพูดก็พูดเก่งครับแต่ว่าพูดไทยไม่ถึงกับชัดคืออาจจะมีบางบางบางคำที่ออกเสียงไม่ถูกต้องแต่ว่าพูดเก่งมากๆแล้วก็เข้าใจภาษาไทยได้ดีอยู่มานานมากนะครับขนาดลางานเป็นอาทิตย์เนี่ยนายจ้างยังไม่ว่าอะไรด้วยความที่เขาขยันก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นเป็นบุคคลสำคัญเป็นแรงงานที่สำคัญมากๆเหมือนจะขึ้นถึงระดับหัวหน้าแล้วด้วยนะครับก็คือ นายจ้างขาดไม่ได้ด้วยความที่เขาขยันขันแข็งจะลากี่วันเนี่ยนายจ้างก็ไม่ว่านะครับมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขา เรียกว่าไปกลับบ้านลางานกลับบ้านนะครับแล้วก็ตอนกลับมาเนี่ยก็พาแรงงานกะเหรี่ยงมาอีกคนหนึ่งด้วยก็ได้แรงงานเพิ่มไป คือช่วงนั้นผมก็รับน้ำแข็งจากทางที่นี่นะครับบางทีก็ไปซื้อเองหลังๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจังหวะที่คนแรงงานกะเหรี่ยงคนนี้เขาขับรถผ่านก็จะพยายามซื้อให้ทัน <laughs> นั่นแหละครับผมเป็นคนที่ขยันขับไปทั่วตลาดเลยไปซอกนู้นซอกนี้ช่วงเช้าเนี่ยก็จะผ่านแถวๆหน้าบ้านผมช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยผมก็ยังเห็นเขาขับรถอยู่เลยนี่ก็คือก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นแรงงานคนสำคัญของนายจ้างซึ่งนายจ้างเชื้อสายจีนเนี่ยก็รักมากอย่างที่ผมบอกครับว่าลากี่วันก็ไม่ว่าด้วยรอกลับมาเลยนะครับก็คือไม่ไม่บ่นไม่ว่าไม่อะไรทั้งนั้นเลย <laughs> ก็เป็นถือว่าเป็นตัวอย่างความขยันของแรงงานที่เอาชนะใจนายจ้างชาวไทยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ